สวัสดีค่ะ ช่วงเวลาของข่าว WG Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 มีความน่าสนใจของข่าวสองข่าวสักครู่กลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเข้าสู่การรายงานข่าวข่าวแรกค่ะ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีจัดพิธีมอบรางวัลมอบโล่และเกียรติบัตร ให้แก่สถานประกอบกิจการสถานศึกษาและบุคคลดีเด่น ที่ได้รับรางวัลประจำปี 2567
ในการที่จะได้คัดเลือกนะครับ เป็นคณะกรรมการพิจารณาคะแนนเนี่ยต้องเป็นคนที่นะครับ
โดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 เวลา 14 นาฬิกา ที่ลานกิจกรรมชั้น 2 ศูนย์การค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์ จังหวัดลพบุรี ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลสถานประกอบกิจการสถานศึกษา และบุคคลดีเด่นที่ได้รับรางวัลประจำปี 2567 โดยมีนายอดิศักดิ์โกมุก สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรีหัวหน้าส่วนราชการพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้แทนจากสถานประกอบกิจการ ผู้แทนจากสถานศึกษา บุคลากรเครือข่ายแรงงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมจำนวน 150 คนเข้าร่วมในพิธี สืบเนื่องจากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดลพบุรี ได้รับมอบหมายจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้ดำเนินโครงการที่มีลักษณะเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการ มีมาตรฐานในการบริหารจัดการด้านแรงงานดีเด่น ประจำปี 2567 จำนวน 5 โครงการ คือโครงการส่งเสริมให้สถานศึกษา มีการบริหารจัดการด้านความปลอดภัย อาชีวอนามัย และสภาพแวดล้อม ในการทำงานประจำปี 2566 จำนวน 1 โครงการ และมีกิจกรรมที่ส่งเสริมให้บุคคลดีเด่น ได้รับรางวัลจำนวน 2 กิจกรรมรวมทั้งสิ้น 6 โครงการ 2 กิจกรรม ซึ่งทุกโครงการกิจกรรมดังกล่าวได้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว มีสถานประกอบกิจการสถานศึกษาและบุคคลดีเด่น ที่ได้รับรางวัลประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมประกอบกิจการให้มีระบบบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน มีสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์ 22 แห่ง 2. โครงการสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวะอนามัย และสภาพแวดล้อมในการทำงานประจำปี มีสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์ในระดับประเทศ 1 แห่ง ระดับจังหวัด 5 แห่ง และรวมได้รับรางวัล 6 แห่ง 3. โครงการตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ มีสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์การประเมิน ผ่านเกณฑ์ 9 แห่ง 4. โครงการโรงงานสีขาวจำนวน 22 แห่ง ระดับที่ 1 จำนวน 3 แห่ง และระดับที่ 3 จำนวน 19 แห่ง 5. โครงการสถานประกอบการร่วมใจให้โอกาส สุผู้เสพติด ยาเสพติด คืนคนดีสู่สังคม และมีสถานประกอบกิจการผ่านเกณฑ์จำนวน 2 แห่ง 6. กิจกรรมคัดเลือกบุคลากรและเครือข่ายแรงงานนอกระบบดีเด่น มีบุคลากรด้านแรงงานนอกระบบ ได้รับใบประกาศเกียรติคุณจำนวน 1 คน กิจกรรมคณะทำงานพิจารณาการประเมินคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงาน สัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน มีบุคลากรได้รับใบประกาศเกียรติคุณจำนวน 1 คน และ 8 โครงการสถานศึกษาปลอดภัย มีสถานศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวน 33 แห่ง ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีเด่น 31 แห่ง ระดับชมเชย 2 แห่ง รวมสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาทั้งสิ้น 103 แห่ง และบุคลากรเครือข่ายแรงงาน 2 คน ซึ่งพิธีมอบรางวัลให้กับสถานประกอบกิจการสถานศึกษา และบุคลากรเพื่อเป็นการยกย่อง ส่งเสริมให้ผู้รับรางวัลมีขวัญกำลังใจในการทำงาน และเป็นแบบอย่างให้กับสถานประกอบกิจการ และสถานศึกษาแห่งอื่น ในการดำเนินการตามแบบอย่างในการพัฒนาระบบ การบริหารจัดการที่ดีในด้านต่างๆ ตามมาตรฐานสากลต่อไป
ในการที่จะได้คัดเลือกนะครับเป็นคณะกรรมการพิจารณาคะแนนเนี่ยต้องเป็นคนที่นะครับ
นะครับทุกท่านพี่น้องสื่อมวลชน แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติผู้เข้าร่วมงานทุกท่านครับ การที่สถานศึกษาได้เป็นสถานศึกษาปลอดภัยนะครับด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าประโยชน์ต่างๆนั้น ก็รวมถึงนะครับ ก็อยากจะเชื่อว่าสถานประกอบการที่ไม่ได้มารับในวันนี้ก็ดีหรือ รักษานะครับมาตรฐานนี้ไว้ตลอดไปนะครับ ก็ในโอกาสนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ทาง ห้างโรบินสันนะครับไล
ที่มีลักษณะเป็นการรณรงค์ส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการมีมาตรฐานในการบริหารจัดการกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการร่วมใจให้โอกาสผู้เสพยาผู้เสพผู้ติดยาเสพติดคืนคนดีสู่สังคมการตรวจประเมินมาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการมีนอกระบบได้รับใบประกาศเกียรติคุณจำนวน1คน 7มีบุคลากรได้รับประกาศเกียรติคุณจำนวน1คน
ราชการและผู้แทนที่เข้าร่วมกิจกรรม รายนามดังต่อไปนี้นะครับ 2
ขอบพระคุณท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะลำดับถัดไปค่ะขออนุญาต
เอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัดสาขาลพบุรี
ซึ่งเป็นทางสำนักงานได้ทำ QR code ติดไว้ที่จุดหลัก
ลำดับต่อไปครับจะเป็นเกี่ยวกับด้าน
มีเพิ่มมาคนนึงนะขวามีเพิ่มมานะ
ค่ะคุณผู้ชมคะมาต่อกันที่การพบนะคะในส่วนของพืชใหม่ซึ่งเป็นชนิดใหม่ของโลกที่มีความแปลกหน้าเหมือนลิงนั่นก็คือหยาดวานอนซึ่งนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามนำคณะเยี่ยมชมค่ะ โดยเมื่อวันที่ 25 ตุลาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา นายภูลสวัสดิ์ถือคงนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามพร้อมด้วยนางอารีฤกษ์สภาพผู้อำนวยการททท.สำนักงานลพบุรีนางสวามินีอิสระทะประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีและคณะสื่อมวลชนร่วมลงพื้นที่วัดเขาทุ่งสิงโตตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีซึ่งเป็นจุดที่พบ1 ใน 4 พืชชนิดใหม่ของโลกหยาดวานอนพัก ที่แปลกประหลาดก็คือมีลักษณะเด่นของดอกหน้าคล้ายลิงซึ่งซ่อนตัวในเขาหินปูนอยู่ในตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีแห่งนี้ โดยทีมนักวิจัยจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้ค้นพบ พืชชนิดใหม่ของโลกในสกุลหยาดจำนวน 4 ชนิด ซึ่งพบในพื้นที่จำกัดบนระบบเขา หินปูนในจังหวัดสระบุรีระยองและลพบุรี ด้านนายภูลสวัสดิ์ถือคงนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระงามได้กล่าวว่า จากการประกาศของกรมอุทยานสัตว์ป่าอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้ค้นพบพืชชนิดใหม่ของโลกในสกุลหยาดจำนวน 4 ชนิด ซึ่ง1 ใน 4 ก็คือหยาดวานอนพักที่ค้นพบบนเขาหินปูนตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีณวัดเขาทุ่งสิงโตแห่งนี้ถือเป็นความโชคดีที่เรามีดอกไม้ชนิดใหม่ในพื้นที่ซึ่งการเดินทางสะดวกในการมาเยี่ยมชมดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักอนุรักษ์หรือคนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้ มาเยี่ยมชมในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี้เพราะยังมีให้เห็นอยู่เพราะว่าถ้าผ่านช่วงนี้ไปก็จะต้องมาปีหน้าซึ่ง1ปีจะมีครั้งเดียวดังนั้นก็อยากจะเชิญชวนแล้วอยากให้ผู้ที่มาเที่ยวชมช่วยกันรักษาและอนุรักษ์โดยไม่เด็ดไม่ดึงเพื่อให้คงอยู่ตลอดไปไว้ด้วย นอกจากการมาเยี่ยมชมหยาดวานรพักตามข้างทางแล้วเดินขึ้นบันไดไปอีก351ขั้นก็จะพบถ้ำหลวงปู่มั่นซึ่งถือเป็นถ้ำที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ศิษยานุศิษย์ตามรอยมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคลกับชีวิตอีกด้วย ทั้งนี้เทศบาลเขาพระงามมีแผนที่จะตั้งกรรมการในการดำเนินการเรื่องส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ ร่วมกับภาคส่วนต่างๆที่เพื่อพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีต่อไป สำหรับหยาดวานรพักพบบริเวณเขาหินปูนตำบลเขาพระงามอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีเป็นไม้ล้มลุกสูงได้ถึง30เซนติเมตรลำต้นอวบน้ำสีม่วงแดงเข้มตลอดต้นมีขนสั้นหนาแน่นใบเดี่ยวเรียงตรงข้ามยกเว้นใบที่โคนต้นจะเป็นเรียงเวียน มีขนสั้นนุ่มหนาแน่นทั้งสองด้าน หลอดกลีบดอกด้านนอกส่วนบนมีสีม่วงแดงส่วนล่างสีเหลืองสดด้านในแฉกกลีบดอกและหลอดกลีบดอกส่วนบนมีสีม่วงแดงส่วนล่างมีแถบสีเหลืองสดและม่วงแดงเข้มสลับกันโดยเฉพาะโคนหลอดกลีบดอกด้านในมีเส้นม่วงจางและเข้มสลับกัน คำระบุชนิดก็คือไซไมล์เป็นภาษาลาตินที่หมายถึงลิงมาจากลักษณะของดอกที่ดูคล้ายหน้าลิงเมื่อมองจากด้านหน้าซึ่งเป็นพืชใหม่ของโลกที่พบในจังหวัดลพบุรี ซึ่งจากการค้นพบครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการพันธุ์พฤกษชาติประเทศไทยโดยนักวิจัยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชประกอบด้วยนางสาวนายนาเทศนา นายพาโชคผู้จา นายธีรวัฒน์ธนันไทยสงฆ์นายคุณานนท์ดาวนุไร และนายสมรานสุดดีหน่วยงานหอพันไม้สำนักงานวิจัยการอนุรักษ์ป่าไม้และพันธุ์พืชและนายเกริกวิทย์ภูมิพยัคฆ์หัวหน้าเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาสมโภชจังหวัดลพบุรีได้สำรวจและเก็บตัวอย่างตามวิธีการด้านพืชศาสตร์ร่วมมือกับดร.เดวิดผู้เชี่ยวชาญด้านพืชวงศาฤาษีในการตรวจสอบและยืนยันชนิด ผลการศึกษาได้รับการตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติไทยฟอเรสต์ บูเลตินประจำปี 2024 ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการกระจายพันธุ์ของพืชสกุลหยาด โดยพบถึง 41 ชนิดจากทั้งหมด 51-55 ชนิดทั่วโลกอีกด้วย
ถ่ายรูปตรงไหนได้ไหม
ได้ไหม ไปเราจะหาถ่ายรูป
ก็นี่แหละมาวนเวียนวนเวียนอยู่กับวัดนี่แหละ
ไปเหมือนยัง
รอกันครับ
อันนี้ซูมเฉพาะดอกไม้เหรอคะ
ไปเลนมาโคมัน
มันไม่ซูมให้หนู
มันเลนมันไม่ได้แม่ มันซูมได้แค่นั้น
เบื่อกล้องทุกทีเนาะ
มันไม่ใช่สำหรับถ่าย
นี่นะจ๊ะ หน้าเหมือนดอก นี่ก็สูงเขามีความชื้น และมีน้ำสมบูรณ์เนี่ยในช่วงหน้าฝน
ตรงหน้าเชื่อมโยงกับประวัติหลวงปู่มั่น
ครับ
พอจะรู้
ตรงถ้ำประมาณ300กว่า นั่นคือครึ่งทางของพระ
300กว่าอะไร
แค่นี้ทำเป็นบ่นเดี๋ยวจับโยนเลย วันนี้ก็ทางเทศบาลตำบลเขาพระงามนะครับร่วมกับทางประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานลพบุรีนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีและสื่อมวลชนในจังหวัดลพบุรีนะครับที่ได้ลงพื้นที่สำรวจกันว่าต้นไม้ชนิดใหม่ของโลก4ชนิดสายพันธุ์เนี่ยนะครับ ในตระกูลหยาดเนี่ยก็คือต้นหยาดวานอนพักเนี่ยที่ ค้นพบที่จังหวัดลพบุรีเนี่ยก็จะบอกว่าอยู่ที่เขาสมโพธิที่หนึ่งนะครับแล้วก็มีบางสื่อเนี่ยลงว่าอยู่ที่เขาพระงามด้วยดังนั้นเนี่ยเป็นความโชคดีครับที่ว่า พวกเรามีดอกไม้ชนิดใหม่ของโลกเนี่ยที่ชื่อว่าหยาดวานอนพักเนี่ยเกิดขึ้นที่จังหวัดลพบุรีอำเภอเมืองนะครับซึ่งเดินทางสะดวกครับดังนั้นเนี่ยก็อยากเชิญชวนพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนักอนุรักษ์หรือว่า พี่น้องประชาชนที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้เนี่ยนะครับให้มาที่ตำบลเขาพระงามครับเราพบที่วัดทุ่งสิงโตนะครับภูเขาที่วัดทุ่งสิงโตและภูเขาที่วัดเขาพระงาม สองภูเขานี้นะครับก็จะมีต้นหยาดวานอนพักดังนั้นเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนครับว่าในช่วงหน้าฝนนี้นะครับแล้วก็ปลายฝนต้นหนาวนี้ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าถ้าท่านพลาดจากตรงนี้ไปเนี่ยท่านจะต้องมาปีหน้าเลยนะครับเพราะว่าปีหนึ่งจะมีหนเดียวดังนั้นเนี่ยก็อยากเชิญชวนครับว่าท่านมาแล้วอยากให้ท่านช่วยกันรักษาดูแลนะครับเพื่อให้ ได้เห็นกันเยอะๆนะครับแล้วก็คาดว่าจะมีพี่น้องประชาชนมากันเยอะมากเพราะช่วงนี้เริ่มมาแล้วนะครับ เห็นวันนี้ที่เราเจอก็มาจาก จังหวัดนนทบุรีนะครับจากลพบุรีแล้วก็เมื่อวันก่อนเนี่ยเราเจอมาจากขอนแก่นดังนั้นเนี่ยก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันนะครับร่วมกันดูแลรักษาอนุรักษ์ นะครับแล้วก็วันนี้เราคงจะต้องมีการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับเพราะที่นี่ไม่ได้เห็นแค่ดอก หยาบวานอนพักนะครับยังมีข้างบนจะมีถ้ำหลวงปู่มั่นซึ่งถ้าเราตามรอยหลวงปู่มั่นเนี่ยเราจะทราบว่าที่เนี่ยเป็นถ้ำที่ หลวงตามหาบัวมีบันทึกไว้นะครับว่าหลวงปู่มั่นเนี่ยสำเร็จที่นี่ดังนั้นเนี่ยที่ถ้ำนี้ก็เป็นถ้ำสำคัญถ้ำหนึ่งนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนที่เป็นชาวพุทธที่ตามรอยหลวงปู่มั่นอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากที่ท่านจะได้ เห็นดอกไม้พันธุ์ใหม่ของโลกที่นี่แล้วก็คือดอกไม้หน้าลิงหรือหยาบนอนพักแล้วเนี่ยท่านก็จะได้มาตามรอยหลวงปู่มั่นด้วยนะครับที่เป็นถ้ำที่ศักดิ์สิทธิ์มาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิตนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราได้เชิญมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีนะครับแล้วก็คิดว่าจะตั้งคณะทำงานเนี่ยเพื่อมีการบริหารจัดการเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้พันธุ์ใหม่เนี้ยนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยที่วัดเขาพระงามก็เป็นวัดหลวงแล้วก็มี หลวงพ่อพระงามที่อายุ112ปีนะครับแล้วก็มีตามรอยหลวงปู่มั่นที่นู่นได้ด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองว่าเราจะส่งเสริมการท่องเที่ยวในเทือกเขาเดียวกันนี้นะครับวัดทุ่งสิงโตวัดเขาพระงามเนี่ยก็จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเกี่ยวกับทางตามรอยหลวงปู่มั่นด้วยนะครับแล้วก็อาจจะมีเรื่องการวิ่งเทรลหรือเดินเทรลนะครับเพื่อศึกษาธรรมชาติเพิ่มเติมซึ่งวันนี้เราก็คุยทางราชภัฏเหมือนกันว่านอกจากดอกไม้หน้าลิงหรือหยาดวานอนพักแล้วเนี่ย ยังมีดอกไม้ชนิดใหม่อีกไหมที่อาจจะค้นพบที่ตำบลเขาพระงามของเราครับก็จะมีการทำงานร่วมกันแล้วก็จะมีทีมสำรวจนะครับให้ละเอียดขึ้นกว่านี้นะครับวันนี้เราก็ได้ระดับหนึ่งนะครับแต่เราคงจะทำงานต่อเนื่องครับเพื่อที่จะได้มีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นที่
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นคือรายละเอียดของข่าวจากทีมข่าว WG Cable ลพบุรีนะคะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีค่ะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมาการรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะกลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ